ช่วงนี้ผู้ประกอบการก็ มาวางตามบูธต่างๆน่าจะใกล้ครบทุกบูธแล้วนะฮะ
สวัสดีค่ะ กระแตอารมณ์เสียอารมณ์เสียนะคะ
อ๋อตอนนี้มันเลยเวลาแล้วเดี๋ยว
วันนี้นะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจังหวัดลำปางแล้วนะคะเป็นจังหวัดหนึ่งของภาคเหนือที่น่าท่องเที่ยวมากๆเลยนะคะ
พิธีการนะครับ บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับผู้ประกอบการทำการจัดแสดงสินค้าและจำหน่ายสินค้า
และวันนี้นะคะ งานสสวของเรา SME สถาบัน SME นะคะ
บ่ายโมงครึ่งถึงสองโมงครึ่งนะครับ
และก็ตลาดนัดชุมชน
ก็จะเดินสัมภาษณ์ตามบูธต่างๆเอาเท่าที่จะมีเวลาอำนวยนะฮะ
สร้างโอกาสนะคะ ให้ชุมชนของเรามีรายได้กระจายสู่ชุมชนของเรา
ช่วงสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามเนี่ยจะมีการแสดงนักร้องรับเชิญที่ประกาศไปเมื่อกี้
เมืองไทยของเราก้าวไกลไปทั่วโลกนะคะ วันนี้นะคะ เรามาเปิดงานอยู่ที่
ศิลปินพันหน้าซ่าหมาวอครับ
จังหวัดลำปาง โดยช่อง
แล้วก็ยังม
ส่งเสริม SD ของเราถ่ายทอดไปทั่วโลกนะคะ
ี อาภาพรนครโคราช
วันนี้อยากจะเสนอ
อีทโปงลางสะอื้น
สินค้าว่าเรามีอะไรสินค้าที่มาจำหน่ายที่งานของเราบ้างนะคะ
จินตรา พูนก้อยไม่ใช่พูนลาบนะวันนี้เอาก้อยมา
มีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นสินค้าพื้นเมืองอาหาร
ปิดท้ายด้วย
การกินนะคะ ทุกอย่างเลยผลหมากรากไม้เยอะแยะเลยนะคะ
แจ๊ส ชวนลื่น นะครับ
เดี๋ยวกระแตป่าอารมณ์เสียอารมณ์เสียจะพาไปดูข้างในว่ามีอะไรที่เราจะต้อง
รับรองว่าหน้าคล้ายทุกคนเราก๊
ไปชื่นชมบ้างนะคะ ตามไปเลยค่ะ
อปมาโดยเฉพาะนะ ยกเว้นป๋าดมไม่กล้าก๊อปนะเดี๋ยวจะก๊อปไปอยู่กับแกนะไม่เอา แล้วก็ช่วง 4 โมงเย็นถึง5 โมงครึ่งนะครับช่วงเย็นนะฮะ จะตระเวนตามบูธต่างๆเพราะว่าวันนี้ไม่ต่ำกว่า200บูธนะครับ ช่วงแรกก็คงยังไม่หมด